หาสมิธฟังก์ชันครบ สเปคดี เหมาะสำหรับมือใหม่ ต้องนี่เลย สมิธตัวใหม่รุ่น F1 จาก Power Reform ที่มีขนาดกว้าง 120 ยาว 110 สูง 230 เซน น้ำหนักเครื่อง 135 กิโลกรัม ให้สเปคแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นสมิธที่ปรับระดับได้หลากหลาย หรือเคเบิลก็สามารถปรับระดับได้เช่นเดียวกัน รองรับท่าเล่นได้หลากหลายมากขึ้น หรือถนัดใช้ short bar หรือ long bar เขาก็มีแถมมาให้เหมือนกัน และ free weight ที่สามารถเพิ่มน้ำหนักหรือเลือกขนาดบาร์ได้เลย แถมฝึกแกนกลางลำตัวได้ เพราะ F1 มี landmine แถมมาให้ด้วย เหล็กคุณภาพดี หนาทนทานแน่นอนครับ F1 เป็นระบบลูกปืน ลื่นเงียบ ออกกำลังกายไม่สะดุด แถมฟรี อุปกรณ์เสริมถึง 9 รายการ ถ้าสนใจอยากมีติดบ้านไว้ กดลิงก์ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ